ฮัลโหล สอบชั้นไหน
สามเก้าบี
สามสามหนึ่งเอ มันจะมี รวมอยู่ในชาวปัญญาเป็นคณิตง่ายๆ กลัวเข้าไปน้องสอบแล้วคิดไม่ออกอ่ะ อ่านไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยตอนเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามเฟสหน้า เฮดหัว ก็คือมีทั้งหมดคนเท่านี้มีสี่สิบเอ็ดประเทศที่ส่ง
แก แกต้องติดนะเว้ย เครียดอะไรก็นึกถึงหน้าฉันไว้ และแกก็จะยิ้มได้ สู้นะจ๊ะพรุ่งนี้ไปละบ๊ายบาย